เออเนาะแน็กชาลี
สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยากให้เริ่มเรื่อง
ว่า
เออ
ได้ครับ เขาบอกให้ผมอยู่นิ่งๆแล้วอย่าพูดเยอะครับผม แต่ผมคิดว่าไม่รอดครับผม ผมพูดเยอะๆไปนั่นแหละมีความสุขดี มาเรามาคุยกัน <laughs> ได้
เออจริงๆเปลี่ยนลุคเยอะเลยคนบอกว่า
อืมอืมอืม
มันดูดีขึ้น
ใช่ครับผมทุกอย่างผมทำได้หมดครับผมเพื่อตังค์นะฮะมันเป็นอะไรที่ไม่ยากอยู่แล้วครับผมใช่ครับหยอกเล่นหยอกเล่นเป็นการหยอกเล่นที่เรื่องจริงนะครับผมใช่ก็คิดว่าถ้าแบบเราผมมาตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เรานั่งหาปลาหากุ้งเนี่ยปีที่แล้วแล้วที่แบบเรารู้สึกเสียดายเวลาชีวิตหลายอย่างมากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอาไว้30เราจะตั้งใจทำหลายอย่างให้มันประสบความสำเร็จตามที่เราคาดไว้นะอาจจะไม่ได้สูงมากแต่แบบเป็นตามที่แค่เรารู้สึกว่าพอใจก็พอใจแล้วครับผม
ค่ะ อ๋อ อะไรที่เราวางไว้อะคะ
วางไว้อย่างแรกนะฮะหยุดหาปลาหากุ้งก่อนนะครับผม
หยุดเลย
ซึ่งผมก็หยุดได้พอหยุดได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตอนแรกผมยาวถึงก้นแล้วนะ
เออ
ใช่ผมก็ลุกขึ้นมาตอนตี
เออ
3นะแล้วก็ถือกรรไกรแล้วก็แบบ เอาเว้ยแบบ กูยอมไม่เป็นทาร์ซานแล้วก็ได้ว่าอะไรเงี้ยเพราะผมชอบผมยาวไงเราแล้วแบบเราชอบเล่นเป็นผู้หญิงเราชอบแต่งตัวแล้วเรารู้สึกว่าการใส่วิกเนี่ยมันไม่ได้เหมือนผู้หญิงจริงๆใช่ไหมเราก็เลยแบบไว้ผมยาวแต่เราก็เอาไว้เอากรรไกรอะตัดทิ้งเลยผมใช่ครับผม
วินาทีตอนตัดเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
ก็มันนั่งแชบอะครับผมใช่ก็ดัง
ไม่เพราะว่าหลาย
มันนั่งแชบแหละ
แชบนะฮะ
หลายคนบอกว่าเสียดายนะผมแน็กยาวมากแล้วและดีด้วย
เออ
ใช่ครับผมตอนแรกผมมันก็ยาวแล้วก็แบบผมตัวผมอะสวยกว่าผู้หญิงหลายคนด้วยไง
เออ
ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็น่าเสียดายนะแต่ในเมื่อเราจะ30แล้วเนี่ยเราก็โตขึ้นหลายอย่างแล้วก็อยากลองดูว่าแบบเฮ้ยมาหาอะไรทำที่มันเป็นแบบคนปกติบ้างแล้วก็แต่งตัวแบบดีๆบ้างแต่มันดีไม่ได้100%หรอกหลายคนก็พยายามแบบคุมบอกว่าให้เราคุม
เออ
IG ให้มันเป็นโทนอะไรเงี้ยซึ่งผมบอกว่าชีวิตผมไม่ได้มันเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วที่หลายคนติดตามผมมาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเพราะผมเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเห็นความที่แบบ
เออ ที่ของเราเออ
ตลกความสนุกของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยยังมีโอกาสโชคดีที่แบบสามารถทำสลับไปสลับกันมาได้อะไรแบบเนี้ยครับ
พอมาแต่งหล่อๆแล้วเขินไหมคะจากปกติที่เป็นแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาแต่ง
ไม่
เออ
หล่อ
เรียกว่าจากสกปรกดีกว่านะ
บ้านเลยทีเดียว
เรียกว่าจากสกปรกมาแล้วก็ต้องมาใส่แบบสูทใส่อะไรข้างในครับมันก็เป็นอะไรที่อาจจะแบบว่าอึดอัดในบางช่วงแต่
เออเออ
เออ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบไม่ได้งานจริงจังเนี่ยผมข้างในผมก็จะเป็นเสื้อคอกระเช้านะแล้วข้างนอกเป็นสูทพอเลิกงานปุ๊บผมก็ฉีกสูททิ้งแม่งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ให้เกียรติสถานที่นะครับผมเนื่องจากเราก็ไม่ได้ให้เกียรติไปหลายที่นะแต่ว่าเป็นแบบไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะเราเป็นสนุกเวลาเราไปเล่นร้องเพลงคอนเสิร์ตแล้วก็แต่งตัวแบบ
เออ เออ
feel ของเราแต่ถ้างานไหนที่เขามีผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องยอมแต่งแบบเขาก่อนอะไรแบบนี้ครับผม
อืม มันมีรูปหนึ่งที่เราแบบว่าเซ็ตผมเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกว่าชมว่าหล่อมากแน็กชาลีกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม ครับไม่วันนั้นจริงๆก็เป็นวันที่แบบเราเริ่มลดเริ่มผมเริ่มลดน้ำหนักกันนะแล้วก็เริ่มอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้แบบไปลองถ่ายแบบแบบจริงจังดูอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นกระแสอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ
ค่ะ
ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับทั้งความโชคดีทั้งดวงทั้งจังหวะทั้งแบบในหลายอย่างทั้งที่จริงๆผมเนี่ยโคตรแก่แล้วเนี่ยมันน้องเมื่อกี้ถามผมนึกว่าผม
ไม่แก่ค่ะไม่มีใครแก่
ใช่เราแก่เท่าๆกันเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ ใช่ แน็กมันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแน็กชาลีอ่ะเป็นคนหล่อที่ใช้ความหล่อไม่เป็นเราคิดยังไงกับคอมเมนต์นี้คะ
บอกใจ
ถูกต้องครับผม
เออ
<laughs> จริงไม่ใช่หรอกแค่เรารู้สึกว่าจริงๆเราผ่านมาทุกจุดแล้วเราตอนเด็กเนี่ยเราถ่ายแบบมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่9ขวบจนอายุ17 18ที่แบบ เราแบบหน้าเดฟมากเราถ่ายแบบเราแต่งตัวมาจนมันหมดแล้วอะจนมันรู้สึกว่าแบบเราอยากใช้ชีวิตที่มันสบายสบายดีกว่าแล้วก็ใส่รองเท้าแตะแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าเป็นเดือนเป็นปีเลยผมทำมาหมดแล้วผมมีความสุขอะไรเงี้ยเหมือนแบบชีวิตมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จนตอนนี้เราก็ลองมาปรับลุคอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปรับหรอกเราก็เป็นของเราเนี่ยแหละแค่ว่าเขาก็ยัดเยียดเอาเสื้อผ้ามาให้เราใส่แต่เราก็มีความสุขนะพอเราใส่ปุ๊บมันก็ชินดีเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเลิกงานปุ๊บเราก็ถอดมันออกแล้วอะไรเงี้ยครับผม
พอเราประกาศรับงานแบบนี้งานมันเยอะขึ้นไหมคะช่วงนี้ไปถึงไหนแล้วว่าปลายปีหรือยัง
คือจริงๆอ่ะผมก็คิดว่าจะทำให้ได้นานที่สุดอะนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมอ่ะถ้าใครรู้จริงๆเนี่ยงานผมเนี่ยเยอะมากในไลน์ส่วนตัวผมอะไรนะแต่ผมดันไปผิดพลาดคุยกับคนนึงนะฮะที่เป็นผู้จัดการผมตอนเนี้ยว่าแบบว่ามาเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำงานซึ่งเราเป็นคนพอเราพูดเมื่อว่าเราจะทำงานปุ๊บเนี่ยเราเป็นคนรับผิดชอบ
เออ
อืม
เมื่อเรารับผิดชอบมีงานเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ทดลองงานให้เต็มที่ทดลองสินค้าเหมือนถ้า4ปีที่แล้วที่ผมเคยมีกระแสใช่ป่ะมันจะเป็นของสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นขนมเพราะผมจะไม่รับอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เลยเพราะว่าชีวิตผมเนี่ยไม่ทาครีม
ไม่ค่อยได้
เออ
ไม่เคยบำรุงผิวหน้าไม่เคยเซ็ตผมอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเนื่องด้วยมันมีผลิตภัณฑ์ที่แบบมันเป็นออร์แกนิกแล้วมันไม่แพ้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่นะกับการที่เรามารับสบู่อาบน้ำหรือแบบผลิตภัณฑ์ทาหน้าทาตัวซึ่งถ้ามันทาแล้วเราไม่แพ้เนี่ยเราก็สามารถทำงานให้เขาได้อะไรเงี้ยหลายตัวผมเสียดายนะที่ผมปฏิเสธไปเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาทดลองอะไรที่นานแล้วก็แบบบางอย่างมันไม่เห็นผลจริงๆอะไรเนี่ยผมก็ต้องแบบขอโทษที่แบบไม่ได้ทำให้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เออ อันนั้นเป็นที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดว่าพวกพี่ๆเขาอยากจะกลับมานี่ยินดีไหมครับตอนนี้
ยังไงนะฮะ
หมายถึงสิทธิ์ผลิตภัณฑ์อื่นๆ
Product ติดต่อกลับมา
ผลิตภัณฑ์ต่าง
ที่ปฏิเสธไปอ่ะอยากกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตัวที่มันไม่ได้จริงก็ไม่ได้จริงหรือตัวที่แบบบางคนเขาส่งมาแล้วแบบบางทีแบบด้วยอย.ด้วยสินค้ายังไม่พร้อมจริงๆเนี่ยผมก็จะมีการคัดกรองที่แบบต้องชัวร์มากๆเพราะเวลาผมไลฟ์หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยผมจะพูดตลอดถ้าอะไรผิดพลาดเนี่ย
ๆเราก็ยังคัดเลือก
คุณไปด่าเจ้าของเลย
เออ
แล้วก็มาด่าผมด้วยและถ้าอะไรที่เจ้าของโกหกเนี่ยมาหาผมไปแจ้งความพร้อมกันเลยผมก็จะแจ้งความลูกค้าที่จ้างผมนั่นน่ะเพราะผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วทุกอย่างสินค้าอะไรที่ผ่านมา ที่ใช้กับผมเนี่ยมันต้องใช้แล้วมันไม่แพ้จริงๆใช้แล้วมันหรือกินแล้วมันแบบปลอดภัยจริงๆอะไรเงี้ยผมแบบก็ทดลองจริงๆทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้เราเป็น QC ผู้บริโภคเลยหรือเปล่าคะ
อะไรนะฮะ
เป็น QC ผู้บริโภคเลย
เป็น QC ตรวจสอบให้แล้ว
เป็น QC ได้ไหม
เขาเรียกว่า เป็นหนูน้อยนักทดลองอะครับผม
อ่าทดลองให้ก่อน
คือทดลองหมด ของอะไรกินได้กินไม่ได้ผมแม่งลองกินหมดทุกอย่างลองทำหมดแต่ว่ามันเป็นสนุกอะนะแล้วตอนหลังมันก็มาแบบสนุกใน TikTok ที่ผมได้รู้จักด้วยอะไรเงี้ยก็ดีมากๆนะฮะวันนี้ก็ได้เจอพี่ใหญ่โตที่พี่เขาอยู่ใน
ค่ะ
เออตอบ
TikTok นะ
เออเออเออ
ผมก็ไปถามว่าช่วยปลดบล็อกผมทีได้ไหม
แล้วพี่ว่าไง
เนาะ
<laughs> เพราะว่าเรา
พี่ก็บอกว่าไง
พี่ก็บอกว่าที่น้องเพิ่งกินอาหารหมาไปใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์หลายอย่างในที่เขาซึ่งเป็นของจากประเทศจีนด้วยนะครับผมซึ่งเขาจะเคร่งหน่อยแต่ตัวผมเนี่ยบางทีมันก็ทำอะไรเกินไปก็ต้องยอมรับไปนะครับผมแต่ก็ขอร้องครับช่วยปลดล็อกผมทีครับผมให้
ใน TikTok มันเยอะ ยังไม่ได้ปลดเหรอ
ไม่แบบให้มันแบบว่า
มีหลายเรื่องไงเออ
ให้มันดีกว่า
ช่วยเปิดกั้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะแต่ก่อนผมไลฟ์แล้วแบบคนดูเยอะอะไรเงี้ยตอนหลังแบบว่าไลฟ์พวบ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 เลยอะไร
กว้างขึ้น คนดูเยอะ
เออเออ
เงี้ย ใช่แต่ว่าน่ารัก TikTok ก็ถือว่ามีบุญคุณกับผมมากเลยนะครับผมใช่
ค่ะอ่ะ
Tinder ด้วยครับผม
แน็กชาลีนอกจากเราหล่อแล้วเรามีความสามารถด้วยได้ข่าวว่าขับเครื่องบินได
อืม คือจริงๆเนี่ยการขับเครื่องบินได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะ
้
เออ
การขับเครื่องบินได้เนี่ยทุกคนที่ยืนดูผมอยู่หรือฟังอยู่เนี่ย เรื่องยากที่สุดของการขับเครื่องบินเนี่ยอาจจะต้องผมพูดตรงๆนะใครจะมองไม่ดีเลยคุณต้องมีตังค์ก่อน
เออ
ถ้าคุณมีตังค์เนี่ยใครก็ขับเครื่องบินได้แต่ถ้าเราพูดถึงความสามารถเนี่ย100คนเนี่ยขึ้นไปเป็น
เรียนได้
co-pilot เมื่อไหร่หรือขึ้นไปนั่งข้างข้างคนที่ขับเป็นเมื่อไหร่แล้วคุณบินอยู่เนี่ยแล้วคุณลองจับจอยจับ stick ของมันแล้วก็ขับเคลื่อนดูเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยการขับเครื่องบินการยากของการขับเครื่องบินหรือว่าเครื่องร่อน UPL ต่ำๆขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มันจะยากตรงการจอดมากกว่าหรือการ solo flight อะไรพวกนี้มันจะยากแต่ถ้าทุกคนมีเงินหรือว่าใครที่จบปริญญาตรีเนี่ยหลายที่เนี่ยเขามีการรองรับนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ให้ทุนการศึกษาหรือว่าเป็นแบบการที่จะแบบถ้าคุณจริงจังอยากเป็นนักบินพาณิชย์อ่ะมันมีที่ที่เปิดใจเปิดให้โอกาสคุณหลายที่มากให้ได้ทดลองอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้เหมือนหลายคนคิดว่าเราแบบจริงจังขึ้นนะ
ผมมาจริงจังมากคือจริงๆถ้าใครรู้จักผมเนี่ยผมชอบอะไรหลายอย่างมากแต่สิ่งที่ผมชอบแสดงออกไปผมชอบแสดงความสุขแสดงความไร้สาระของผมอ่ะเพื่อแบบอยากดูว่าคนจะคิดยังไงแล้วก็มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบให้คนด่าเล่นอะนะมันมีความสุขดีตรงที่แบบเราเห็นคนด่าเราแบบโง่ด่าไม่มีอนาคตอะไรแต่จริงๆเราก็รู้ตัวเราอยู่แล้วว่า
เราทำเบื้องหลัง
ทำอะไรอยู่
เราทำอะไรแล้วสำคัญสุดนะลองนึกกันดีๆผมทำงานตั้งแต่
เก้า
9 ขวบแล้วซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงผมผมอาจจะดูไร้สาระอะไรผมก็ไร้สาระจริงๆของผมไปนั่นแหละดูแบบบางช่วงมีสติบ้างบางช่วงแบบไม่มีสติบ้างก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอยเตือนผม
อ่า
ผมคนชอบมากคอมเมนต์ที่ด่าผมตรงๆหรือแบบ คุณให้สติผมให้อะไรอ่ะผมก็จะจดจำอ่านแล้วก็จำไว้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวของผมอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเราไม่นอยใช่ไหมคะเวลาโดนคอมเมนต์ต่างๆไม่นอยไม่แบบฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยผม โอ้ยชิลสบายโอ้ยถ้าผมฟ้องนะผมรวยไปแล้ว
เงียบ
แต่เราไม่ฟ้องใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่า
เพราะว่าอะไรเพราะแม่เพราะผมหนึ่งแล้วนะเพราะแม่ผมอีกคนนึงผมเนี่ยอย่าง2 ปีที่แล้วเนี่ยผมโดนแบบเด็กๆอ่ะด่ายันพ่อแม่เอาผมไปเปรียบเทียบกับควายอะไรเงี้ยซึ่งผมชอบมากเลยนะเพราะว่า
อุ้ย แล้วเราก็ cover เลย
ผมมาเห็นเยอะมากแล้วแต่ละคนใน FC ผมอ่ะก็แบบแคปหมดเลยเพราะว่าการแคปเป็นหลักฐานเนี่ยไปฟ้องแล้วแบบฟ้องในขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้ถูกนะ
ค่ะ
แต่นิสัยผมมันไม่ใช่อย่างนั้นนึกออกป่ะผมก็แบบนิสัยผมยังไม่อย่างนั้นแม่ผมอีกที่รู้สึกว่าแบบ เขาคือเด็กอ่ะคนพวกนั้นอ่ะถ้าคุณฟ้องไปสุดท้ายคนที่เดือดร้อนอ่ะคือ
ผู้ปกครองเขา
คุณพ่อคุณแม่ของเขาแล้วผมรู้สึกว่า ให้ทุกคนอ่ะทำกับผมได้คนเดียวพอนะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการด่า การอะไรเนี่ยไม่เป็นไรคุณด่าผมได้เต็มที่หรือว่าไหนผมทำอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยก็กระหน่ำผมนะให้ยับไปเลยนะครับผมเป็นคนที่แบบยอมรับความจริงแล้วก็ชอบอยู่ในแบบสิ่งที่แบบมันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยส่วนใครจะไปฟ้องมีดาราหลายคนนะที่เขาใช้การฟ้องเนี่ยเป็นอาชีพแทนแล้วนะตอนเนี้ยเพราะว่าการฟ้องเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยคือ เงียบและคุณไม่สามารถมันมีจดหมายมันมี สัญญานะฮะว่าคุณห้ามออกมาประกาศว่าคุณโดนฟ้องอะไรเงี้ยหลายคนเนี่ยรวยเรื่องนี้ไปแล้วถ้าผมฟ้องจริงตอนนั้นอ่ะผมคำนวณได้เนี่ย
มา
ด่าผมเนี่ยประมาณเป็นล้านคนนะครับ
โอ
ที่ผมฟ้อง้ได้
100 ล้านนี่คือ
ด่าขั้นแบบด่าพ่อแม่ด่าแบบเด็กๆที่ด่าส่งเสียงมาด่าแบบ ไอพี่แน็กขี้อย่างเงี้ย
แต่เราชอบใช่ไหมล่ะ
ผมโคตรชอบฟังเลยเพราะว่าแบบมันน่ารักอ่ะผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรเด็กคนนี้เพราะว่าเด็กพวกนี้พอผ่านอายุไปอีกไม่เกินสักพักหนึ่งเขาจะรู้สึกเองว่า สิ่งนั้นอ่ะเขาไม่ควรทำแล้วก็อาจจะรู้สึกผิดบ้างอะไรเงี้ยคือเขาจะซวยตรงที่ถ้าเขาไปทำกับคนอื่นเขาจะโดนฟ้องโดนอะไรแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆอ่ะจะเดือดร้อนแต่ตัวผมเนี่ยด่าไปเถอะพ่อแม่ผมตัวผมเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ก็มีมาไลฟ์เตือนเด็กๆเหมือนกัน
ใช่ ไลฟ์เตือนเด็กๆผมจะไม่ค่อยสามารถได้เตือนมากนะเนื่องด้วยผมจะไลฟ์สอนเวลาผมไลฟ์เนี่ยจะมีโหมดจริงจังและก็โหมดไม่มีสาระเลยโหมดจริงจังของผมก็คือผมจะพูดในเรื่องที่ผมรู้จริงเท่านั้นนะครับรู้จริงทราบจริงผมถึงจะกล้าสอนซึ่งถ้าผมวันไหนผมไลฟ์หรือผมพูดอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยพวกคุณก็ต้องเตือนผมด้วยมาปรับปรุงกันอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุด
แม้คะ
ครับผม
มาก็เป็นอย่างเรื่องล่าสุดก็ที่ว่ามาสอนเรื่องการศึกษาแ
จริง
อืม
นะแนวเรื่องการศึกษา
คือผมไปไลฟ์ซ้ำสองประมาณว่า
ๆไม่ทันแล้วอ่ะ ไม่ทัน
อย่าเอาผมไปเป็นตัวอย่างนะก็คือว่าคือผมพูดในไลฟ์แบบชัดเจนหมดแต่ว่าการที่คนตัดอะไรเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ตรง
ขออีกหนึ่งคำถาม
100% คือผมเรียนไม่จบเนี่ย2ที่แล้วผมก็ขอว่าคือผมก็แค่พูดว่าถ้า ไม่ทันแล้วใช่ไหม
อ่ะทันแน่นอนจะทันหนึ่งคำถาม
อ่าโอเค
ก็คือผมจะพูดกระชับแล้วกันว่าคือผมอ่ะไม่ได้อยากให้เอาตัวผมเป็นตัวอย่างในการสอนต่างๆนะครับผมที่ผมพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ยผมพูดถึงว่าถ้าใครมีโอกาสที่ได้เรียนและอยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าคุณมีโอกาสคุณมีทุนจริงๆไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยฝืนเรียนให้จบซะเพื่อที่มันจะได้โอกาสในหลายๆอย่างนะครับมันเทียบกับคนไม่มีวุฒิเนี่ย มันสามารถเทียบกันได้จริงๆเลยว่าคุณมีโอกาสมากกว่าแน่นอนเหมือนถ้าผมเนี่ยที่ผมเรียนไม่จบเนี่ยแต่ว่าผมมาดันศึกษาหลายเรื่องผมศึกษาทั้งด้านดนตรีทั้งด้านเครื่องบินทั้งด้านอะไรที่แบบเป็นสายอาชีพของผมเองเนี่ยผมเลยเอาตัวรอดได้แต่ผมก็ยังย้ำนะครับถ้าเด็กๆเนี่ยก็อยากให้เรียนได้เท่าที่สุดแต่ถ้าใครเจอหนทางที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองรวยได้และมั่นใจ 100% ว่ามันจะสำเร็จอ่ะการเรียนอ่ะไว้ทีหลังยังทันอยู่ครับผมใช่ฮะ
โอเค
ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณ
อินเสิร์ต